พบกับพับกบแม่น้องพีคนะคะหรือว่า เฟซบุ๊ก บุปผาเย็นประโคนเฮ็ดหยังมื้อนี้
อย่าว่าได้ร้านผิดอ่ะ
นี่มื้อนี้เศษของหวานฟักทองฝีมือโดยยาย
แย่เหมาะ
กันยายกัน
เฮ็ดสังขยาแบบทันสมัยบ่ได้เอาใส่หน่วย เทลงคือผ้าขาวใส่ผ้าขาวคือวุ้นนี่ตักกินบาด
ความ เขาเอิ้นสังขยะซัมมปิ
แขนอันตันแซ่บ
มีการหนึ่งมาซีมว่ามันบ่บ่มันพร้อมเด้อพี่น้องก่อนเฮ็ดได้บ่
บ่ได้ว่าเฮ็ด
มีการหนึ่งมาซีมก่อนเด้อค่ะทุกคน ต้องวัตถุดิบต้องผ่านงานก่อนเนี่ยจังสิลงมือทำนี่สูตรสูตรยายเหมาะกันปืนยายเหมาะ เพิ่นคนฝานบักอือทางนี้พี่น้อง คนกับบักอือ เอเล่ใส่กันอยู่ อ้าวฝานไปฝานไปมีคนถ่ากินหลายอยู่ เฮ็ดหมดนั่นบ่
เฮ็ดเบิดติ
อ๋อพี่น้องมาเด้อมากินบ้านเฮ็ดหมดสามหน่วยทนกินบ่ กินหมดบ้านก็ได้ตัวค่ะทุกคน
เคยถูกหวานหวานหวาน
ใส่หวานหวานหม้อหนึ่งพร้อม
หมดแล้วเด้อนะ
ซีมเบิ่งพี่น้อง ซีมตัวเพิ่นหนึ่งไว้เพิ่นว่าหนึ่งไว้ซีม
ก็เศร้าอยู่ กับผสมกันกับตัวนี้
วัตถุดิบมันแล้วจังจัง จังลงมือทำเพิ่นว่าซีมก่อน
สิบอก บอกเจ้าของอื้อว่า สวนลงกับสวนเต ตัวใดสิมันก็กัน
ผ่านค่ะขอบคุณทุกการรับชมคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เออ